ก็ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ โอเค วันนี้เป็น part ที่2ของผมแล้วนะฮะ ผมก็จะพามาเล่น คอมมานโดนะฮะ ตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วนะ คลิปแรกผมอัดเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมาต่อกันเลย เนี่ยฮะ รายการส่วนแบ่งแล้วก็การลบเนี่ย อ๋อ โอเคนะ ต่อไปเลยนะฮะ โอเค ก็จะเป็นการยิงกล่องแล้ว จากลูกกระสุนเนี่ย เป็นแค่ ลูกกระสุนเนี่ยจะมีการจำกัดใช่ไหมฮะ แต่บางปืนเนี่ย ปืนสุดท้ายเนี่ยจะไม่มีการจำกัดลูกกระสุนจะยิงได้ตลอด แต่ คราวนี้จะทำยังไง ปืนที่ มีวันหมด มีลูกกระสุนหมด แต่ว่าจะทำยังไงให้มันเป็น 9999 นะฮะ ก็คืออันนี้ยิงไปเรื่อยๆฮะ คราวนี้ คุณรอดูกล่องนะฮะ รอดูกล่องว่ากล่องมันจะตกลงมานะฮะ เวลาเรายิงกล่องนั้นเสร็จปุ๊บ กล่องนั้นทำให้เราเป็น 99999 นะฮะ ลูกกระสุนนี้ยิงไม่มีวันหมด โอเคนะฮะ เดี๋ยวก็ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน โอเค ไหนไหน วัดได้นะน้อง ผมก็จะยืนจุดสูงๆไว้แล้วกัน ไม่ตายหรอกฮะ ชาตินี้จริงๆ นี่ฮะ กล่องตกลงมาหน่อยเหอะ อุ้ย มันพาเพื่อนมันมาว่ะ นะฮะ กล่องก็ยังไม่ตกเลย มันก็จะตกก็ใช้เวลานานหน่อยนะฮะ ก็ รอหน่อยละกัน ช่วงนี้ก็หนาว อากาศหนาวนะ ไม่ค่อยฮะ <coughs> โอเคนะ อยู่ไหนวะ อันนี้กล่องใช่ไหม อันนี้ไม่กล่อง นี่เป็นอะไรวะ เปลี่ยนปืนกัน กล่องทำไมไม่ดรอปลงมาเลย ถ้าผมเอาคลิปแรกลงก็จะเป็นคลิปแรกของ YouTube ผมเลยนะฮะ ก็มีหลายช anel ครับผม ก็ได้ยกเลิกไปแล้ว เพราะว่าไม่มีใครมาสานต่อการเล่นของผมเลย ก็ผมจะเล่น เกมที่แบบ เล่นในโทรศัพท์เนาะ เกมที่คนเขาฮิตๆกันหน่อยก็จะเล่น เศรษฐีเนี่ย channel เก่าผมก็เล่นนะ แล้วผมก็ได้ออกแล้ว channel เก่าผม ผมอยากให้ทุกคนมา channel นี้แล้วกัน น่าจะอยู่กันยาวๆหน่อย channel นี้ ยิงไปฮะ ยิงหัว ตัดหัวไปฮะ ยิงมาดิ ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน เอ้า mission complete โอ้โห ไม่มีกล่องนะฮะ ไปดูด่านต่อไปเลยแล้วกัน โอเค เรามาดูด่านนี้กันเลย ด่านนี้จะเป็นด่านตัวประกัน นี่ฮะ นี่คือมันบอกว่า กล่องไม่ใช่กล้อง ถุย เนี่ย sniper เล็งกล้องอยู่ โอเคนะฮะ อย่างแรกเราเปลี่ยนเป็นปืนกลก่อนเลยฮะ ยิงแม่ง โอเคนะ เมื่อเรายิงกล่องได้แล้วเราค่อยเปลี่ยนนะฮะ แล้วเราค่อยเปลี่ยนปืนเป็นปืนนี้นะฮะ มันจะเป็นปืนที่เกรียนมาก จริงๆนะฮะ โอเค นะ ยิงต่อไปฮะ ตอนนี้ผมอาจจะไม่สนตัวประกันเท่าไหร่ เพราะไม่ได้อัดตัวประกันนะ ตัวประกันน่ะ คลิปที่แล้วนะ นี่ฮะ กล่องมาแล้ว กล่องมาแล้ว นี่มาแล้วฮะ มาแล้ว นี่คืออะไร อ้าว คูณ2อ๋อ แต้มคูณ2ฮะ แต้มมันจะเป็นคูณ2นะฮะ เอาละฮะ แต้มคูณ2ตอนจบเกมนะฮะ เฮ้ย หมดแล้ว เฮ้ย คูณ2แค่ตอนนี้เหรอ โอ้โห เสียดาย โอ้ย ลบ 1,300 เลย มันจะมีกล่องนึงก็มีหลายเอฟเฟกต์นะฮะ ถ้าที่ผมรู้ผมเก็บได้แค่2อันเอง เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอเค นี้คูณ2อีกแล้วอ่ะ โอ้ อะไรวะ อยากได้999อ่ะ infinity อ่ะ โอ้ infinity อ่ะ รู้จักปะ หมดแล้วฮะ คะแนนคูณ2ผม อยู่ตรงกลางดีกว่า ยิงทั่วถึงนะ โอเค นี่ฮะ ตกไหม โอเค นี่ไง มาแล้วฮะ ปื้ม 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 ไม่ต้องกลัวหมดฮะ นี่ฮะ ยิงเต็มที่เลยฮะ โอ้โห กูรอเวลานี้มานานฮะ นี่ฮะ มันก็จะยิงได้แบบเวลาไม่หยุดเลยนะฮะ พออันนี้หมดใช่ไหมฮะ เราก็จะเป็น3นัดเหมือนเดิม แต้มกระสุนเหมือนเดิม โอเคนะฮะ ก็คลิปที่ผมจะมารีวิวก็มีเพียงเท่านี้เนาะ โอเค อ่ะ ลองอีกสักกล่องหนึ่ง อ่ะ ได้คูณ2ว่ะ โอเคฮะ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย วู้ กดซับ กดแชร์ด้วยนะฮะ อยากรู้คลิปต่อไป กดซับ กดแชร์ กดซับ กดแชร์ เข้าใจมา โอเค บ๊ายบาย